ดีนะมาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมง เขาจะได้เห็นความตั้งใจของเรา ขำอะไรอ่ะเธอมาสมัครงานเหรอ
ใช่
ตำแหน่งอะไรอ่ะ
ตำแหน่งผู้จัดการ
ขายได้นะ
แล้วเธอมาสสมัครเรื่องอะไร
ไม่รู้สมัครไว้ก่อนเผื่อฟุกอืม
อ๋อ
คิวต่อไปนครินทร์ค่ะ
ไปแล้วนะเธอ
ขอให้โชคดีบ๊ายบาย
เจอกัน see you นะ
สวัสดีค่ะ มายื่นเอกสารสัมภาษณ์งานค่ะ
ได้ค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี้เป็นเอกสารสัมภาษณ์งานของหนูค่ะ
โอเคค่ะมาสมัครงานที่ต้องการสมัครตำแหน่งอะไรคะ
อ๋อ เห็นป้ายประกาศต้องการผู้ช่วยค่ะ ก็เลยมาสมัครตำแหน่งผู้ช่วยค่ะ
โอเคค่ะนครินทร์ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณอยากทำงานในตำแหน่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะรับได้ไหมเพราะว่าทางบริษัทเราอะมีกฎมีระเบียบที่เคร่งครัดมาก
ค่ะ
ในการตรงต่อเวลาแล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเอง
ค่ะ ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนมันต้องตั้งใจทำงานอยู่แล้ว หนูก็จะทำงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
โอเคค่ะนครินทร์
ค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเริ่มมาทำงานได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูกลับบ้านก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ อุ๊ยนครินทร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะมาเช้าจังเลยนี่ยังไม่ได้เริ่มเวลางานเลยนะเนี่ย
อ๋อหนูกลัวรถติดค่ะ ก็เลยมาเผื่อเวลาก่อนสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืมดีดีดีตั้งใจทำงานนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า เอาเอกสารมาให้เซ็นค่ะ
โอ้ กำหนดส่งงานพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอนครินทร์ ขยันขันแข็งดีจังเลยนะ
ค่ะ หนูไปทำงานต่อนะคะบอส
โอเคจ้ะ
แมวไม่อยู่อุ๊ย อุ๊ยผู้จัดการ ฮัลโหล ค่ะผู้จัดการ ค่ะ ได้ค่ะ กี่โมงคะ อ่ะผู้จัดการ โอ๊ยดีนะมาก่อนตั้งครึ่งชั่วโมง
โอ้นครินทร์
ค่ะ
มาก่อนเวลาอีกแล้วนะเนี่ย
ค่ะผู้จัดการเดี๋ยวมันไม่ทันไงค่ะ
อืมดีดีดีไปกันเถอะ
ไปเลยไหมคะ เอกสารครบแล้วนะคะ
ดีมากดีมาก
จ้า
เนี่ยนะคาริน
ค่ะ
ลูกค้าคนเนี้ยสำคัญกับบริษัทเรามากเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเธออะสามารถทำเป้าให้บริษัทเราได้อะ
ค่ะผู้จัดการ
เธออาจจะได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะ
ค่ะผู้จัดการหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะเท่าที่ผู้จัดการไว้วางใจหนูเลย
ดีมากนะคาริน อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งลงก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะคือ
นี่เอกสารค่ะบอส
อันนี้นะคะคืองานที่เราได้คุยกันไว้นะคะ
นักคลินทร์ส่งงานแล้วเนี่ย สุกิตาเลยมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ส่งอีก นี่สุกิตา
ค่ะ
งานฉันสั่งเธอมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ค่ะที่หลังหนูจะปรับตัวค่ะ
ขออนุญาตนะคะผู้จัดการ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญจ้ะ
อันนี้เอกสารมาให้เซ็นค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะผู้จัดการ
วันเนี้ยฉันมีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกพวกเธอ ของนักคลินทร์อะ ข่าวดีก็คือเธอจะได้เลื่อนตำแหน่ง
โอ้ยฉันจะได้เลื่อนตำแหน่ง
ส่วนสุกิตานะ เธอดูงานที่เธอทำมา คือทางบริษัทเราอะได้ประชุมกันแล้ว ว่าเธอน่ะคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะทำงานในบริษัทเรา
ทำไมเหรอคะงานหนูก็ส่งอ่ะ
เอาตรงๆนะ งานก็ส่งไม่ครบ และแต่ละงานอะก็คือเลททุกงาน ซึ่งมันส่งผลเสียและผลกระทบให้บริษัทเรา ทางเราอะให้โอกาสเธอหลายรอบมากแล้ว เสียใจด้วยนะ
คารินอันนี้คือผลพลอยได้ของเธอนะ
ค่ะ ค่ะตั้งใจทำงาน แล้วก็จะเป็นพนักงานที่ดีแล้วก็เป็นพนักงานอันดับหนึ่งของบริษัทด้วยค่ะ